ถ้าจะบอกแบบว่าคิดถึงเขาอย่างเงี้ย
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดเดอร์
เดินเข้าไปแล้วบอกอีหลาอีหลาคิดฮอดเด้อ
อย่างเงี้ย อีลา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 แปลว่าอะไรอ่ะ
อีหลาไปว่าหนูหนูพี่โจเปิดไม่ด่าฝั่งเดียวกันดิบักคุย
เฮ้ยบักควายเฮ้ยบักควาย เฮ้ยบักควาย
เดี๋ยวเบิ้มมีคำหนึ่งสอนพี่โจเว้ย ถ้าพี่โจเอาไปพูดนะสาวก็ติดหมดสาวสาวมักอายบอพูดตาม
คำว่า สาวๆมักไอายบอ
หมักกระดอของอายก็มีหมักกระดอของอายก็มี พูดตามอย่าหัวเราะแล้ว
So no one take it personal. Duck a dill dill dill, sell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on no will. Duck a dill dill dill, a boy get killed.
พี่โจอยากเรียนภาษาอีสานไหม
ยังไงอ่ะ
เอ้ารู้จักภาษาอีสานไหม ภาษาอีสานไม่หูจักบอกภาษาอีสาน
เอ้าลืมเปิดไมค์
พูดคนเดียวเลยดูดิ
ภาษาอีสานเหรอ
ใช่อยากเรียนไหมจะสอน
เรียนยังไงเรียนยังไง
พี่โจอยากรู้ค่ะว่าอะไรเดี๋ยวเพิ่มสอน
ได้ได้อย่างคำว่ากดภาษาอีสานพูดว่าอะไรอะ
กด พูดสิกด
กด
เออกดบักห้านี่กด
กดดิกดดิบักห้ากดดิ
เออกด
จะเริ่มยังไงเนี่ยไม่กดแล้วจะเริ่มยังไงล่ะไม่กดอ่ะ
เดี๋ยวนั่นใต้แล้วนั่นเป็นภาษาใต้แล้ว พี่ก็สำเนียงใต้แล้วนั่นน่ะ
ยังไม่กดอีก
โอ้โอ้คอยลืมคอยลืม <laughs> คอยลืม โอ้มาหันเจ้าด้าคอยตี
อย่างเวลาไว้แบบใช้จีบสาวเงี้ยควรจะพูดแบบยังไงกับสาวดีอะถ้าจะบอกแบบว่าคิดถึงเขาอย่างเงี้ย
คิดฮอดเด้อ
คิดฮอดเดอร์
เดินเข้าไปแล้วบอกอีหลาอีหลาคิดฮอดเด้อ
อย่างเงี้ย อีลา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 แปลว่าอะไรอ่ะ
อีหลาไปว่าหนูหนู หนูหนูแบบเอ็นดูอะเอ็นดูอะ
อ๋อ อีลาอีลาคิดฮอดเดอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ต้องไอสำเนียงให้เป๊ะสิอีหลาอีหลาคิดฮอดเด้ออีหลาคำแพง
อีลาอีลา
อีหลาคำแพง
อีลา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 คิดฮอดเดอร์
พี่โจเปิดไม่ด่าฝั่งเดียวกันดิบักคุย
เฮ้ยบักควายเฮ้ยบักควาย เฮ้ยบักควาย
พี่รู้เปล่ามันแปลว่าอะไร
น่าจะรู้
มันแปลว่าควายไงมันเป็นภาษา
อ้าวเดี๋ยวว่าแปลว่า
ไม่ใช่พี่มันไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่คำหยาบคายนะเอ้ยมันไม่ใช่คำลามก มันคือกระบือโอ้ดูสิเลือกจะซุปสาวไม่มาซุปเรา
มาดิสี่หัวครับ
โหเก็บหมดเลยยิงหมดเลยดูดิโปหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่เล่นนานนะเนี่ยเอาจริง
โป
ครับแบบ
พี่โจเวลาเจอให้จอยให้พี่โจพูดว่าบักจอดบักนาม้า
ปัจจุบันมา
บักนาม้า
หน้ามันมา
นาม้าบอก อย่างบางคำที่มัน
อีลาอีลาคิดฮอนเดอร์
อีลาอีลาคิดฮอตเด้ออีลาคำแพง
อุ้ยอุ้ยโดนยิงหัวเลยเป็นอย่างแม่นอะ
อยู่ใสอยู่ใสเจ้าอยู่ใส เดี๋ยวเบิ้มมีคำหนึ่งสอนพี่โจเว้ย ถ้าพี่โจเอาไปพูดนะ ไม่ว่าจะในเกมไหนสาวก็ติดหมดเดี๋ยวยิงก่อนเดี๋ยวบอกมันเป็นประโยคที่ยาวอ่ะแต่ที่พี่โจจำได้ก็คือแหลมเลยอ่ะ
คำว่า
โอ้อุ้ยมันแม่นจังวะ
ใช่มันแม่นมากเลยกอหลังอะ
ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่เบอร์ซี่ซอยคอยแน่
กอหลังยังแม่นอะ ลอยแน่น้อยใส่แน่น้อย
ซอยแน่ซอยแน่ซอยคอยแห้งๆซอยแห้งๆ ซอยแปลว่าช่วย
ใช่เหรอ
ใช่ซอยคอยแน่ซอยแห้งๆช่วยเร็วๆ
ซอยซอย
ซอยแห้งๆซอยแห้งๆช่วยเร็วๆพูด
ซอยแห้ง
ซอยทีทีซอยเร็วๆ
ๆเดี๋ยวอันนั้นไม่น่าใช่ละ
<laughs> ใช่อย่าเถียงกูดิโถ่เอ้ย
อันนั้นไม่น่าใช่ ใช่เหรอลอยดีๆอะ
ใจเย็นใจเย็นพี่
<laughs> เอาลืมปิดไมค์ <laughs> เอาถามพี่คนดิใช่ไหมพี่ซอยแห้งๆซอยแห้งๆแปลว่าช่วยเร็วๆ
ซอยยิกๆอะ
ซอย
อุ้ย
เจอซอยยิกๆเข้าไปขาอ่อนเลย
อุ้ยเริ่มแปลกๆกันเนี่ยทีมันเอาจังอะ
มันโปรหรือเปล่าวะเดี๋ยวสอนคำนี้ดีกว่าสาวสาวมักอายบอพูดตาม
คำว่า สาวๆมักไอบอมักแปลว่าชอบใช่ปะ
มักแปลว่าชอบใช่แปลว่าสาวสาวชอบพี่ไหมเนี่ยพี่โจพูดตามดิสาวสาวมักอายบอ
สาวๆมักไอบอ
มักกระดอของอายก็มีมักกระดอของอายก็มี พูดตามอย่าหัวเราะแล้ว
<laughs> มักกะดอไอายก็มี
บักหอยกิบกี้ของน้องมีบอบักหอยกิบกี้ของน้องมีบอ
บอกไอ้ที่ของน้องมีบอไม่ใช่อะมันเริ่มแปลกๆกันเนี่ย
มันแปลว่าสาวๆชอบพี่ไหมหัวใจของพี่ก็มีแล้วหัวใจน้องมีไหม แต่ว่าเวลาพูด
มันไปดูเหมือนเอาแบบหยาบๆนะเหมือนนึกว่าแบบคำว่ามีกับมีหอยอะ
<laughs> ไม่ใช่พี่โจทำไมพี่ต้องคิดไม่ดีด้วยอ่ะ
ก็ไอ้คำว่าหอยกับไอ้คำว่ากระดอมันก็แบบ
ไม่ใช่ภาษาอีสานมันจะคิดไม่เหมือนกันพี่โจมันถ้าพูดภาษากลางมันก็จะหยาบคายแล้วก็เป็นคำที่ธรรมดาถ้าคิดได้สองแบบคือธรรมดาแบบสาวๆชอบพี่ไหมหัวใจพี่ก็มีหัวใจน้องมีไหมแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานอ่ะมันจะดูน่ารักมันจะดูแบบจริงใจมากพี่โจเอาไปจีบสาวดูไม่เชื่อ จำได้หรือเปล่าที่สอนไปมีคำอะไรบ้าง
จำได้ดีนะ
สาวสาวมักอายบอ
สาวมักไอบอ
มักกะดอของอายก็มี
มักกระดออะของไอายก็มี
บักหอยกิบกี้ของน้องมีบอ ถ้าเขาตอบว่ามีอยู่แปลว่าเขาชอบพี่เหมือนกัน น็อกน็อก มันเล่นแบบสเต็ปอะไรไม่รู้อ้อมไปไกลมากเลยมันเอาชนะนะเนี่ยจีวลีเด็ดเลยเนี่ยอันเนี้ยเบิ้มจีบสาวเบิ้มพูดคำเนี้ยเบิ้มได้สาวเยอะพี่โจก็เห็นอยู่ มันเล่นแบบมันเล่นจริงจังมากเลยอ่ะเฮ้ยเอาหน่อยดิเพื่อนเอาหน่อยดิเพื่อน
อดทนไว้
โอ้โหล้มหมดแล้วชิบหายแล้วไง อุ้ยสองตัวเลยโอ้โห มันวิ่งมาซ้อนอ่ะ โจสู้สู้นะ
First blood. Double kill.
โอ้โหไม่ไหวอ่ะได้
Triple kill.
ก็มันมาสี่น่ะ
ดี ต้องแก้มือแหละ
เอาไอ้เจมส์มึงเมื่อกี้เบื่อแต่เจอกระดอเข้าไป จริงจดไว้เลยไปจดไว้เลย
จบไหม แล้วมีคำไหนอีกปะ
พี่เจ้าจะมุกจีบสาวเหรออุ้ย
เออเอาลองมุกแบบมุก73อ่ะ
ก็เมื่อกี้นั่นแหละจำเอาคำนั้นมาจีบได้แน่นอนสาวๆมักไอบอมักกระดอของอายก็มีบักหอยกิบกี้ของน้องมีบอคำนั้นมาจีบได้แน่นอน
อุ้ยไม่ใช่บอทนี่ว่ะ
คนลุมโอ๊ยโอ๊ยน้องหนึ่งแล้วโอ๊ยเหลือตัวเดียวตรงนี้มันดึงเพื่อนอยู่ตรงนี้เธออยู่ตรงนี้โอ๊ยยิงมันยิงมัน
First blood.
เดี๋ยว
Triple kill.
ไป
เต่าคือโหดแท้ไอ้นี่ เดี๋ยวจะพูดว่าซอยคอยได้ซอยยิกยิกเดี๋ยวสาวเดี๋ยวมีสาวคนนึงนี่เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าพี่โจดูดิ นี่เขาชื่อหมาม้าเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
มาหมามาหมาไปว่าอะไรมาหมา
หมาม้า
อ๋อมาหมา
หมาม้า หมาม้ามีแฟนหรือยังนะเธอเธอมากับแฟนเหรอ โอ้ยเจ็บ โอ้ยสวยซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ซอยยิกยิกเธอระวังอู้ทำไมเขาโหดจังอะ ซอยคอยแน่
ไม่มีใครซ้อยเลย
ซอยใจลายที่สุดเลยอะซอยยิกยิกซอยแห้งๆซอยเร็วๆ พี่โจเก็บหมดเลยมาดูดิตา
ชิล
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย <laughs> เอางี้ดีกว่าพี่โจใส่คำคล้องจองเข้าไปโอเคปะ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกแต่แต่บินค่ะโอ้พี่โจไม่เข้าใจเลยยาวขนาดนี้ นกแต่แต่บินคามไปคามโอ้มันยากไปว่ะเอาใหม่ดีกว่าอุ้ยพี่อยู่นี่ โอ้โหอะไรวันนี้ ไม่มีใครมาซอยเลย เราพูดบักฮูขี้
ไปกับกูไหม
บักฮูขี้ตีกับกูบ่ พี่โจต้องพูดใส่อารมณ์ด้วยไหนลองพูดดิ
มาคู่ชี
ตีกับกูบ่
เรียกกูบอก
พี่ต้องใส่แบบอารมณ์แบบพี่ต้องเน้นคำด้วยดี อยู่ทางหลังมันอยู่ทางหลังเหรอ เอา มือเข้าแหม บักฮูขี้ เร็วๆพี่โจใส่อารมณ์คำนึงแล้ว
บักฮูคี
ตีกับกูบ่
ไอ้เหี้ยกูบอกไอ้เหี้ยกูบอก
ตีกับกูบ่ โดนเตยไปคางมาเลย เฮ้ยนี่มันอยู่หน้าบ้าน เออมึงก็มาดิเดี๋ยวมึง เออเพื่อนมันมาเอ้ยเลือดหมดแล้วอุ้ยมันจะตายแล้วนี่สวย
First blood.
อุ้ย
Double kill.
สูมันบักหำบักหำพี่โจรู้ไหมว่าคำว่าบักหำแปลว่ามันคือคำเอ็นดูบักหำ
บักคำ
แมนแต่พี่อย่าไปเรียกผู้หญิงว่าอีไม่ได้นะ
เยี่ยม
Double kill.
ไม่ใช่ไม่เรียกผู้หญิงไม่ได้นะ
<laughs>
พี่โดนด่าแม่มาเลยนะ นั่นอู้มันแม่นจังวะไอเนี่ยช่วยเพื่อนก่อนคานมาเพื่อนอยู่ไหนอะเรามาช่วยแล้วเพื่อน เออระเบิดระเบิดอุ้ยเหี้ยเกือบตาย มันมาแล้วเพื่อนหัวแตกไปดิมึง พี่โจพี่ตัวหนึ่งพี่ไปหาพี่อะเพื่อนมาช่วยเราหน่อยเอาเพื่อนเราตายไปแล้ว เอาโอ้โห
Double kill.
โอ้โหมันยิงแป้นอย่างว่ามันเข้าหัวเลยอ่ะ
เออผู้หญิงจะต้องเรียกมันบักจิมิ บักฮัมกับบักจิมิ กูซ้ำให้
First blood.
โอ้ยของมันเยอะจังนะ
เอาวันน็อก
เฮ้ยอยู่บนหัวเบิ้มเหรอ เฮ้ยมันอยู่บนหัวเออเอามันอยู่อ๋อมันอยู่หลังเลยโอ้โหตัวเดียว เออทับผมมัน
สวย อ่าเดี๋ยวว่าจะแพ้แล้ว
บักฮูเค พี่โจถ้าพี่โจอยากกระชับมิตรกับแก๊งเนี้ยพี่โจเดินไปเลยบักฮัมบักฮัม
อ่ะ อะไรต่อ
เออบักฮัมบักฮัมเป็นได้เพื่อนเออ
เอามา เป็นไดเพื่อน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรับรองมันดูได้ใจมันเลยแต่พี่อย่าไปเดินไปพูดมันบอกตีบกูบ้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอเค บักคำบักคำเป็นไงเพื่อนไปกูบ้า
เออ <laughs>